ถ้าคุณเคยใช้ Project Management Tools อย่างตัว Trello นะครับมาก่อน Kanban View น่าจะเป็นอะไรที่คุณคุ้นตามากๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับรายละเอียดนะครับหรือว่ามิติมุมมองที่คุณจะได้จาก ClickUp นั้นจะทำให้คุณสามารถเห็นรายละเอียดที่ครบถ้วนนะครับแล้วก็ลืม Kanban View แบบเดิมๆไปเลยครับ Kanban นะครับเป็นคำในภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าป้าย ซึ่งเทคนิคในการบริหารจัดการแบบ Kanban นะครับถูกคิดค้นขึ้นมาในช่วงปี 1940 นะครับโดยคุณไทจิโอโนะนะครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเป็นวิศวกรที่บริษัทโตโยต้าเพื่อที่จะนำมาใช้ในการบริหารจัดการการผลิตนะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพแล้วก็นิยมจนมาถึงปัจจุบันครับ หลักการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ ระบบจะมีการจับกลุ่มเป็นแถวๆนะครับ เรียงจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ แล้วก็จะมองโปรเจกต์นะครับ หรือว่า task งานนั้นๆ เป็นการ์ดที่อยู่ในแต่ละแถวนะครับ โดยคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้การจับกลุ่มนะครับ ให้เป็นไปตามสถานะของงานนะครับ โดยเรียงลำดับจากซ้ายไปขวานะครับ เป็นสถานะที่เริ่มต้นไปจนถึงสถานะที่เป็นสถานะสุดท้ายของงานครับ อย่างไรก็ตามครับ Kanban View หรือว่าที่เรียกว่า Board View บน ClickUp ก็สามารถที่จะให้มิติมุมมองกับคุณได้หลากหลาย แล้วก็มีความยืดหยุ่นที่สูงมากๆเลยนะครับ เพราะว่านอกจากที่จะเลือก Grouping ตามสถานะของงานได้แล้วเนี่ย คุณยังสามารถที่จะ Grouping ได้ในอีกหลายรูปแบบเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น by assignee นะครับ by priority by tag นะครับ แล้วก็ due date แล้วก็ custom field อื่นๆ อีกด้วยที่เราสามารถสร้างขึ้นเองได้ ซึ่งในกรณีที่งานของเรานะครับมีความจำเป็นในการติดตามสถานะในหลาย ๆ มิตินะครับ เช่น progress status นะครับ work status เป็น phasing นะครับ หรือว่าจะมี risk status นี่คือคำตอบของคุณเลยครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับ ถ้าการจับกรุ๊ปในแนวตั้งยังไม่เพียงพอนะครับ คุณสามารถที่จะเปิดใช้ฟีเจอร์ swim lane นะครับ ที่แปลว่าลู่ว่ายน้ำนะครับ ในสระว่ายน้ำนี่แหละครับ ที่จะช่วยให้คุณ grouping การ์ดงานต่างๆ ในแนวนอนเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะครับ เช่น คุณอาจจะตั้งค่าในแนวตั้งเป็น phase นะครับ แล้วก็อาจจะตั้งค่า swim lane เป็น risk status ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะแยกแยะการ์ดต่างๆ ออกจากกันได้อย่างละเอียดยิ่งขึ้นครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้ารายละเอียดบนการ์ดของคุณเนี่ยยังไม่ละเอียดเพียงพอต่อความเข้าใจ แล้วก็คุณสามารถจะเลือกปรับได้นะครับ ว่าจะให้ระบบเนี่ยช่วยแสดงผลเพิ่มขึ้น หรือว่าลดลงตรงส่วนใดก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น task แม่นะครับ task ลูก สถานะของงานนะครับ progress bar หรือแม้กระทั่ง custom field ที่คุณทำขึ้นมาเอง ก็สามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยครับ มาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับ ใครสนใจอยากจะทดลองใช้ตัว ClickUp แล้วก็ toolscape ได้แนบลิงก์มาให้ทางด้านล่างแล้วนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามสาระดีๆ ด้าน Digital Transformation ได้จาก toolscape และพบกันใหม่ EP หน้าครับ